ผมมี เงิน100 บาท อยู่ในซองใดซองหนึ่ง นะฮะ1 2นะ3 4แล้วก็5นะฮะ5ซองพอเพราะคนเยอะเดี๋ยว เหนื่อยนะเดี๋ยวต้องทำเยอะนะฮะ อ้าว นะฮะอ้าว ขอผู้โชคดีที่จะมีส่วนร่วมในความโชคดีนี้นะ4 คนเพราะอีกซองหนึ่งต้องเก็บไว้ให้ผมด้วย
ใครเลือกปุ๊บได้เงินไปเลย
นะ เอางี้เอาคุณพี่เปรมศักดิ์แล้วกันคุณพี่เปรมศักดิ์ครับเอาซองไหนดี
ซองหนึ่งครับ
ซองหมายเลข1นะอ้าว มารับไปเลยฮะโอเค นะครับ อ้าวคุณเศรษฐพัฒน์เบอร์ไหนดีฮะ
เบอร์ห้า
เบอร์5นะเบอร์5ซองนี้เลยนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะจำไว้เฉยๆนะ วางไว้วางไว้วางไว้ เหลือ2 3 4เอาใครอีก
สี่
ไกลเหลือเกินขี้เกียจเดินเข้าไปหาเอาใกล้ๆหน่อย คนนี้เอาเบอร์อะไรครับ เบอร์3 1 2 3ใช่ไหมเอา3อ้าวคนนี้ก็ได้อ้าวคนนี้นะมา เบอร์
สอง
2 4
สองผมเอาสี่แล้วกันครับ
เอา4นะชัวร์นะเพราะผมคำดูแล้วรู้สึก2มันจะนูนๆแน่ใจนะ
ครับ แน่ใจ แน่ใจ
ชัวร์นะ
ครับ
ชัวร์ เอาไปเลยครับเอาครับทีนี้ นะฮะ อย่าพึ่งใจเย็นๆเอานะฮะคนที่มีซองอยู่เนี่ย นะฮะ ใครชัวร์ว่าตังอยู่กับเขายกมือ คนนี้ชัวร์ คนนี้ก็ชัวร์ นี่ก็ชัวร์นี่ไม่ชัวร์อยู่คนเดียว ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ ไม่รู้เอาคนนี้ก่อนก็ได้คนนี้ฉีกมาดูฮะ ฉีกยังไงก็ได้ฉีกนี้เลยก็ได้ นี่ฉีกนี้เลยก็ได้ โอ้ยเจอเงินฉีกนี้เลยก็ได้ ฉีกนี้เลย นี่ฉีกนี้เลย นะฮะอ้าวเรามาหยิบพร้อมๆกันครับ นะ sorry เอามาฮะ คุณกิติพันธ์มีแนวโน้มเป็นไปได้มากสุดเงินอยู่ที่1 2 3หมดสิทธิ์แล้วไม่ต้องฉีกแล้วอยู่นี่เสร็จเลย นี่ เสียดายเหลือเกิน บอกแล้ว